ทำอะไรฮะ
ปรับโช้คอีกแล้วนะ ตอนนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ WANAKORN ตอนปรับมันไม่ค่อยไม่ค่อยถ่ายเลยนะครับกำลังง่วนอยู่นะ เทคนิคนะครับทำทีละหนึ่งอย่างนะ ปัญหาของเราตอนนี้มันอยู่ที่ข้างหลังมันกระดอนเกินก็ไปคลายนะครับ คลายสปริงออกนะ จากเต็มหลอดอย่างเงี้ยนะ จากส่วนที่มันเหลือแล้วกันนะ คลายออกสามรอบ คลายออกสามรอบก็จะ มันเหลืออยู่ประมาณแปดเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะสิบเกลียวอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็คือคลายจากที่เขาเซตมาเนี่ยสามรอบ แล้วก็ ถอย rebound สุด คืนกลับมาหนึ่งแก๊กนะครับ เพราะเดิมให้มาแค่สองแก๊กเองนะ ส่วนตอนนี้จะไป fine tune นะพอ พอเรา ไปเอา rebound ออกเนี่ย ก็แปลว่ารถมันจะยุบยกขึ้นได้ง่ายนะ ดูนะ ดูที่เบรกหน้า นะ เมื่อกี้รู้สึกว่าเบรกแล้วมันหน้าขึ้นไปก็เลยเอาขึ้น เอา compress ขึ้นแล้วก็ถอย rebound ออกนะ เดิมมา ทั้งหมดแต่ผมหมุนได้มีอยู่สิบสิบสี่แก๊กสิบสามแก๊กอะไรประมาณนี้มันมาอยู่แล้วเก้าสิบ เลขมันไม่ตรงกันนะ เพราะว่าพอหมุนไปแล้วมันมีช่วงอยู่ ผมเอา compress ขึ้นหนึ่งนะครับ ถอย rebound ไปสอง เดี๋ยวไปลองดู
อีกทีดิ
โอเค ในที่สุดอาจจะปรับกลับก็ได้นะ นครเป็นแบบนั้นแหละครับ ตึง วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ WANAKORN นะ ก็ เป็นช่วงหยุดสงกรานต์พอดีนะ ผมก็เลยมีเวลานะครับในการ จัดการนะครับเจ้า Zontes หน่อยนะ ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับ หกทับสามสิบเอ็ด นะเขาบอกว่า Zontes เนี่ยมันปรับระบบการสั่นสะเทือนของโช้คอัพหน้าหลังได้นะ ก็ในนี้ก็เขียนเอาไว้ว่า ยี่สิบ ระดับนะ ก็ปรับ อะไรกันไปอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอให้ดูนะ ในที่ผมไปทดลองมาวันนี้นะ ว่า วิดีโอแบ่งเป็นสองท่อนนะครับ ท่อนหนึ่งก็คือ ท่อนที่ผมปรับ อีกท่อนหนึ่งก็คือวิธีคิด ผมอยากจะบอกแล้วก็ ให้ทุกคนไปลองทำดูกันเองนะ เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าน้ำหนักของเรามันไม่เท่ากันนะครับ วิธีการขับของเราก็ไม่เท่ากันนะครับ เอาเร็วๆตอนนี้เลยนะครับ ผมบอกไว้สั้นๆเลยนะครับ ตอนนี้ถ้าใครจะปรับเดี๋ยวไปดูคำบรรยายด้านล่างนะ ผมเขียนไว้ว่าผมปรับเท่าไหร่นะครับ ผมคลายสปริงออกจนมองเห็นเจ็ดเกลียวนะครับ ให้มันนิ่ม ผมคลาย rebound ออกจนไปทางลบจนสุดเลยนะครับ และปรับขึ้นแค่หนึ่งคลิก ส่วนด้านหน้านะครับ เพื่อทำการ fine tune หลังจากที่เราไปจัดการกับด้านหลังนะ ผมเพิ่ม compress นะครับ เดิมเนี่ยโรงงานให้มา เก้า นะครับ เต็ม สิบสี่ สิบสี่ คือแข็งสุดผมนับแบบนี้นะครับ ผมไม่ได้ไปดูของคนอื่นนะ ผมเอาของผมเองก็คือหมุนขวาสุดเนี่ยจาก ศูนย์ ถึง สิบสี่ มี สิบสี่ คลิกเนี่ย ผมปรับไว้ที่ สิบเอ็ด คลิก ผมขึ้นนะครับไป สอง คลิก ส่วนฝั่ง rebound นะครับ ผมเขาให้มา สิบ คลิก มันดูเหมือนมันจะดูแข็งกว่าฝั่ง compress อีกนะ ผมก็ลดลงไปนะครับ เหลือ แปด คลิก ก็คือ แปด ต่อ สิบเอ็ด นะ ผมเอา rebound ลง สอง คลิกนะครับ ก็คือไปทางนิ่ม สอง คลิก เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งด้านหน้าเนี่ย compress ผมเต็ม สิบสี่ เป็น สิบเอ็ด ฝั่ง rebound เต็ม สิบสี่ ผมไป แปด เพื่อนะครับ ให้มัน balance กับข้างหลังที่ผมยอมให้โช้คมันยืดนะครับ และยุบ พอยอมให้ยุบ rebound หน้าก็ต้องคลายนะครับ ส่วนด้านหน้าที่ผมไปขึ้น compress เนี่ย เหตุผลเนี่ยมีนะครับ เพราะว่าเวลาเบรกแรงๆเนี่ย แล้วหน้ามันทิ่มลงไปมากๆเนี่ย ท้ายมันจะปลิวๆหน่อยนะ คือถามว่ามันได้ไหมจริงๆมันก็ได้นะครับ รถเบรก MotoGP ก็ท้ายลอยถมไปนะ แต่ว่าผมถนัดแบบนี้รถมันจะไม่ค่อยเหวี่ยงไปหน้าหลังมากนักนะ เบรก Zontes เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าเบรกแรงๆเนี่ยรวมถึงตอนมีสายซ้อนขนาดมีสายซ้อนน่ะหน้ามันยังจุ่มลงไปมากเลย เดี๋ยวท่อนวิธีทำเนี่ยผมจะเอารูประยะยุบของโช้คหน้าเนี่ยเทียบกับระยะยุบของโช้คหลังให้ดูด้วยนะว่าหน้ามันยุบลงไปได้มาก ถามว่านะครับทำไมช่วงล่างเนี่ยมันมันเป็นแบบนี้คือผมมองอย่างนี้นะ เท่าที่ปรับทั้งหมดวันนี้มันดีที่สุดในความรู้สึกผมนะ ผมปรับดีที่สุดเท่าที่มันให้มานะครับ มันไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้โห ปรับแล้วกลายเป็นโช้คเทพโช้คอะไรก็คือได้ดีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ดีกว่าที่เขาปรับมาให้จากโรงงาน เพราะว่ามันจะปรับให้เหมาะกับน้ำหนักบรรทุกของผมรวมถึงวิธีการขับของผม ไส้ในของโช้คเนี่ย โอ้โห ถ้าเอาเข้าจริงนี่ลึกนะครับ มีทั้งน้ำมันท่อนที่มันวิ่งเร็ว น้ำมันท่อนที่มันวิ่งช้า มันไม่ใช่แค่มีรูรูธรรมดา แล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลง มันง่ายเกินไปนะ ทีเนี้ยการที่จะไปใส่โช้คแต่งหรือโช้คอะไรเนี่ย ก็ต้องดูให้เหมาะกับพฤติกรรมการขับของเราด้วย ถ้าขี่ไม่เร็วขี่อะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโช้คเนี่ยปรับเอาเนี่ย ผมว่าผมขี่แค่เนี้ย ผมไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่า เออมันก็อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ รถเนี่ยก่อนที่จะไปปรับไปอะไรเนี่ยก็แนะนำให้ขี่ให้มันน่วมก่อนนะครับให้ทุกอย่างให้ผมเคยพูดตั้งแต่ตอนรีวิวนะว่าให้มันไล่ระบบมันไล่อากาศไล่อะไรไปสปริงได้ยุบได้ยืดสุดมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆก็พันกิโลนะครับขี่หนักๆกับมันหน่อยทางด้งทางเด้งทางอะไรก็กระโดดใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะให้มันยุบยืดจนรู้สึกว่ามันจะไม่เปลี่ยนแล้วเนี่ยค่อยไปปรับนะครับ แล้วปรับเสียจนเรารู้สึกว่าเออเราขี่แบบเนี้ย แล้วมีความสุขก็พอนะครับส่วน ถ้าใครจะไปเกินนั้นนะจะไปเร็วจะไปในโค้งเร็วจะลูดทางไม่เรียบเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปลองพิจารณาโช้คแต่งโช้คอะไรกันไปหรือจะเอาไปโมไส้โมอะไรตามสูตรสำนักไหนก็แล้วแต่นะครับได้หมด เพราะว่าสิ่งที่ผมเจอมาเนี่ยมันกระเทือนนะกระเทือนก็คือถ้ากระเทือนเนี่ยพูดในภาษาของผมเร็วๆก็คือผมว่าเขาให้ rebound มามาก รู้ได้ยังไงพี่ลองจ้ำสะพานซึ่งในคลิปก็มีนะครับผมก็ถ่ายเอาไว้ด้วยวิดีโอติดกล้องเนี่ยแหละนะ <laughs> ผมไม่ได้ถ่ายอะไรนะ จ้ำลงไปเนี่ย ถ้ามันยุบปุ๊บแล้วอยู่นิ่งเลยเนี่ยผมว่า rebound มันเยอะนะครับ rebound มันเยอะเนี่ยพอมันเยอะไปเนี่ยโช้คเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อทางมันไม่เรียบนะครับทางเรียบโช้คไม่ได้ทำงาน <laughs> และเรียบขี่ไปตรงๆเนี่ยทางเรียบกริบเป็นกระจกเนี่ยมันก็ไม่ได้กระดิกอะไรใช่ไหม รวมถึงเนี่ยไม่ได้มี weight ที่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาบนรถเช่นการเบรกนะครับเช่นการบรรทุกของนะเช่นการเปิดคันเร่งก็ใช่นะครับก็โช้คมันก็จะทำงานตอนนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีปรับนะครับปรับทีละจุดแล้วออกไปขี่นะแล้วรู้สึกยังไงที่สำคัญต้องอ่านอาการให้ออกนะครับว่าไอการแข็งหรืออาการกระเทือนเนี่ยเกิดจากโช้คมันแข็งหรือเกิดจาก rebound ไม่ยืดไอ้คำว่า rebound ไม่ยืดเนี่ยคือล้อมันยุบขึ้นไปแล้วมันไม่ยอมกางออกเปี้ยงลูกที่หนึ่งไปเนี่ยล้อมันติดอยู่กับรถแล้วก็กลายเป็นรถทั้งคันเนี่ยหล่นลงมาบนพื้นนะที่ผมไปคลาย rebound ก็คือผมอยากจะให้ล้อมันคลายตัวออกมาสักนิดนึงก่อนจังหวะที่มันลอยขึ้นไปแล้วนะครับเพราะว่ารถมัน มันไม่ได้มี compress หลังให้ปรับนะรวมถึงสปริงก็มีอยู่แค่ประมาณนึงอะนะ ให้มันหย่อนลงมาถึงพื้นสักนิดหน่อยเพื่อที่จะรับแรงก่อนที่รถทั้งคันจะหล่นลงไปที่พื้นนี่คือวิธีการคิดข้างหลังนะครับส่วนวิธีการคิดข้างหน้าเนี่ย หลังจากเราอยากให้มันยุบเนี่ยเราต้องยอมให้ข้างหน้ามันยืดนะครับ rebound ก็เป็นอาการประมาณนั้นก็เลยไป fine tune ข้างหน้าอีกคลิกสองคลิกใครจะปรับแบบไหนเอาตามสะดวกลองปรับจาก สิ่งที่ผมบอกนะครับแล้วไปจูนเป็นของตัวเองนะผมเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องเบรกด้วยเช่นกันนะครับไม่ใช่แค่ความนุ่มนวลเพราะว่าไอ้วันที่ไป ขี่ไกลๆเนี่ยผมขี่ไปกินกาแฟนครสวรรค์กลับมาเดี๋ยวทำคลิปอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับก็ เจออะไรมาหลายอย่างเช่นลมดึงลมหอบไปเนี่ยโช้คหน้ามันอาจจะนิ่มไปจริงๆนะครับรถมันมีอาการแกว่งได้ด้วยนะก็ปรับให้แข็งขึ้นมาแต่ทีนี้มันกระเทือนเนี่ยมันกระเทือนเนื่องจาก rebound เนี่ยมันไม่ยอมคลายล้อออกมารับแรงต่อนะครับก็มาคลาย rebound ซะนะเพื่อให้สอดคล้องกับการปรับข้างหลังพูดวนไปวนมาเอ้าไปลองดูวิธีการปรับนะครับส่วนใครไม่ได้สนใจว่าผมจะปรับยังไงหรือหลักคิดของมันเนี่ย มันเป็นยังไงเนี่ย ไปลองปรับดูก่อนนะครับ แล้วลองขี่ดูนะ แนะนำให้วิ่งไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ แล้วค่อยมาปรับรถใหม่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะ <laughs> ตึงตึงตึง เดี๋ยวนี้WANAKORNนะครับ มาลองหมุนในนี้นะครับ โช้คดูนะ ผมว่ามันไม่ครบนะ ยี่สิบอ่ะ อ่ะ ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยสุดแล้วนะครับ ก็คือประมาณสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ เนี่ยสุดละ สิบสี่ ผมหมุนกลับไป สิบเอ็ด นะ หนึ่ง สอง สาม ที่เดิมนะ โอเค ข้างนู้นก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยว มาคุยต่อแล้วกันนะ เอาให้ดูแบบนี้ก่อน ว่าเต็มๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้มี ยี่สิบ คลิกนะครับ มันมีอยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ คลิกนะ แล้วตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ ประมาณ สิบเอ็ด ที่โรงงานให้มามัน ไม่ใช่นะครับ อ่ะอ่ะโวยวายมาแล้ว ตึ้งในส่วนข้างหลังนะครับ ก็ ผมลองแล้วนะ ไอตัว tension เนี่ยก็คือ rebound เนี่ย ผมลองปรับแล้วนะครับ มาจากโรงงานเนี่ยมันมาสองคลิกเองนะ แล้วจะให้คลายไปอีกเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยผมปรับสุดนะครับ แล้วเอาเอามาแข็งขึ้นหนึ่งคลิก ก็คือพูดง่ายๆปรับไปที่ลบจนหมดนะครับ ปรับกลับหนึ่งคลิกนะครับ ส่วนตัวบนนะครับ preload เนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราบรรทุกด้วยนะ คนขับหนักเท่าไหร่ยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ผมเนี่ย หนัก แปดสิบ นะครับ แล้วก็มีสายซ้อนไม่มีสัมภาระนะ ลองแค่นี้ดูก่อนเนี่ย เหลือ เจ็ด เกลียวนะครับ พูดง่ายๆก็คือมาจากค่าโรงงานผมหมุนกลับขึ้นไป สาม รอบนะครับ ก็ ผมว่าแค่นี้ผมขี่ได้แล้ว ส่วนอีกข้างหน้าเนี่ยเมื่อกี้มันเป็นการปรับ fine tune นะ ผมว่าหน้ามันนิ่มไปนะ เบรกแล้วหน้ามัน dive คือเบรกแล้วหัวมันทิ่มด้วยนะครับ ก็ ปรับหน้าแข็งขึ้นนะครับ ด้าน compress แล้วก็ไปหย่อนด้าน rebound ออกนะครับ หน้า หนึ่ง คลิก นี้ fine tune นะ rebound สอง คลิก โอเค ตึ้ง สั้นๆนะครับ เนี่ยถ้ามองดีๆนะครับ เราจะเห็นเส้นนะที่โช้คมันยุบลงมาเนี่ย ก็คือถ้าเราปรับโช้คไว้นิ่มไปเนี่ย ตอนเบรกแรงๆนะครับ เห็นไหมมันจะทิ่มลงมาจนสุดดูระยะดิ นะ หลายนิ้วอยู่นะครับ ก็ ลองดูนะ ว่าพอเราปรับแข็งขึ้นแล้วเบรกน่าจะดีขึ้น ส่วนอันนี้คือระยะที่มันยุบได้ข้างหลังนะครับ เทียบกับข้างหน้านะ ต่อจากเมื่อกี้เลยเห็นไหม <laughs> ได้เดียวนิดเดียวนะเห็นไหม ก็ดูรอยมันก็มีนะครับ ก็ มันเลยทำให้อาการโดยรวมมันเป็นแบบนี้นะ ก็ ที่เขาออกแบบแบบนี้มันก็ต้องคำนึงหลายอย่างนะ เอ๊ะทำไมไม่ทำโช้คยาวแค่นี้ก็สูงจะแย่อยู่แล้วครับ เอ้าเราก็ไปปาดเบาะเดี๋ยวพื้นที่ใต้เบาะก็หายอีก เอาว่ากันไปนะครับ รถคันหนึ่งออกแบบมาไม่ใช่ง่ายๆ ตึ้ง มาอธิบายหลักการกันสักนิดหน่อยนะครับสำหรับการปรับโช้ค Zontes นะครับที่เราทำกันวันนี้นะว่า WANAKORN เนี่ยคิดยังไงนะโดยมีเจ้าหนี้นะครับ ถอดปี๊บออกก่อนนะอ๋อนะครับ มีโช้คให้เราคิดด้วยนะนี่คือโช้คหน้านะครับเห็นไหม อันนี้คือโช้คหลังนะครับเห็นชัดนะ เห็นไหมโอเค เล่าให้ฟังอย่างนี้ ปัญหานะครับของ Zontes เนี่ยที่ผมเท่าที่ผมลองขี่ดูนะอาจจะยาวสักนิดนะครับแต่ว่าไม่ยาวมากนะคือ ผมรู้สึกว่าที่เคยทำรีวิวไปนะครับว่าข้างหลังเนี่ยมันเป็นก้อนมากไปนะมันเป็นก้อนมากไปก็คือมีพี่ๆน้องๆมาอธิบายให้ฟังนะครับว่า คือ โหลดนะครับ <laughs> ใต้โช้คมันเยอะนะครับก็คือทั้งพวงก้อนทั้งเกียร์ทั้งชุดอะไรเนี่ยมันเต็มไปหมดนะ มันเลยทำให้รู้สึกว่าเออข้างหลังเนี่ยเวลามันไปเนี่ย เหมือนมันไปจากข้างหน้าเห็นไหมที่ผมบอกว่ามันเป็นก้อนอย่างเงี้ยครับเอ๊ะทำไมมันไปอย่างนี้นะ รถที่ผมขี่นะตั้งแต่ก่อนที่จะมาใช้สกูตเตอร์เนี่ยก็จะเป็นพวก แอฟริกาอย่างเงี้ยนะครับมันมีระยะให้ผมเยอะเห็นไหม ไอ้ระยะพวกนี้มันจะซึมซับแรงได้นะ ข้างหน้าก็เช่นกันนะครับทีเนี้ยที่ผมเอาเจ้าคันนี้มาเคยจะมาอธิบายเรื่อง balance รถก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะอ่ะ คือผมพยายามจะทำให้ด้านหลังเนี่ยมันกระดิกได้มากขึ้นนะเพราะเดิมเขาก็บอกว่าแข็งแข็งหลังแข็งนะผมก็ว่าหน้านิ่มไปหรือเปล่านะมันเลยทำให้หลังเนี่ยมันแข็งนะเหมือนที่ผมบอกอ่ะมันไปเป็นก้อนอย่างเงี้ยนะ ก็เลยวันนี้นะครับ ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับคือผมการคลายสปริง ก็คือ preload นะครับคลายสปริงออกสามรอบนะครับก็คือทำให้มันนิ่มขึ้นก็คือยืดสปริงออกเพราะฉะนั้นเหมือนมันจะยุบได้นะครับทีนี้ถ้านะอันนี้ก็หนึ่งละแต่มันขึ้นกับน้ำหนักด้วยนะถ้านั่งกันจนจมอย่างนี้แล้วมันก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักบนรถด้วย ที่ผมไปคลายสามรอบเนี่ยเหลือไว้เนี่ยประมาณเจ็ดเกลียวนะครับถ้ามองด้วยตาเนี่ยเห็นอยู่เจ็ดเกลียวนะ ผมคลายจากที่โรงงานเขาให้มาถามว่าแล้วแค่ไหนล่ะครับพี่จริงๆมันต้องเซ็ตสัตว์นะครับนั่งลงไปยุบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรถตรงอยู่อย่างนี้ทุกคนนั่งลงไปปุ๊บยุบลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีผมร่วงแล้ว <laughs> โอเค พอผมทำตรงนั้นเสร็จนะครับ ลองไปดูนะครับมีคลิปเลยนะหลายอันเนี่ยรถ Zontes เนี่ยครับนี่เนินนะ วิ่งขึ้นเนินเปี้ยง รถเนี่ยเหมือนจะลอยขึ้นไปทั้งคันแบบนี้ก่อนนะครับลอยขึ้นไปก่อน เพราะอะไร ถ้าสปริงมันแข็งมากหรือระยะยุบไม่มีเนี่ยคันนี้มีเห็นไหมมันจะข้ามไปรถจะอยู่นิ่งๆเห็นไหมฮะ แต่ล้อเนี่ยยุบ เข้าหารถโอ้ขี่ จี เอส ขี่พรมนั่นแหละครับมันยุบเข้าหารถนะ แต่พอ Zontes เนี่ยระยะยุบมันมีแค่นี้แถมสปริงรู้สึกว่าแข็งไปเนี่ย ผมกดมาเลยนะปั้งมันลอยนะครับ ทีนี้ด้วยความที่เขา set rebound ไว้ในความรู้สึกผมนะในความรู้สึกผมเนี่ย มันค่อนข้างมากถามว่าผมรู้ได้ไงผมขี่ไปนครสวรรค์มาแล้วครับไปลองเลยครับวันเดียวเนี่ยเกือบห้าร้อยกิโลเนี่ยผมอยากรู้นะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนี่ย แต่เดี๋ยวค่อยทำคลิปนะคลิปนั้นมันมีหลายเรื่องมีเรื่องลมเรื่องอะไรด้วยนะ ปรากฏว่าล้อมันไม่ค่อยอยากจะยืดให้เพราะฉะนั้นการลงสะพานมันจะลงตุ๊บโอ้โหนิ่งเลยพี่เห็นไหมวิ่งมาฟืบลงสะพานตุ๊บ รถไม่มีสายไม่มีดีดเลย ผมว่าเขาน่าจะให้ rebound มาเยอะทีนี้ผมก็เลยลองคลาย rebound หลัง ออกปรากฏว่า เต็มเจ็ดนะฮะ ไม่รู้ละใครบิดเจอแค่ไหนนะเต็มเจ็ดแปดเนี่ย เขาให้ มาสองคลิกเองนะครับแปลว่ามันปรับแข็งขึ้นได้แต่มันปรับนิ่มลงได้อีกแค่สองคลิกเพราะฉะนั้น ผมหมุนไปทางลบจนสุดแต่ผมไม่เคยขับไว้ตรงสุดตรงนั้นนะนะแล้วผมหมุนกลับมาหนึ่งคลิกทางบวกได้ดีที่สุดแค่นั้นนะครับก็คือ คลายสปริงจนเหลือมองเห็นเกลียวด้วยตาประมาณเจ็ดเกลียวนะครับ ถ้าจากที่รถผมคือหมุนสามรอบ Rebound หมุนกลับจากอ่อนสุดหนึ่งคลิก นั่นแหละครับ ขี่คนเดียวได้ครับ แถมมีสายซ้อนยังไม่มีสัมภาระได้นะครับ ผมไปลอง test มาแล้วจากวิดีโอที่ให้ดูเอาจากกล้องหน้ารถนั่นแหละนะครับ ว่าถ้ามันมีเสียงนะ จะได้ยินเสียงสายซ้อนตะโกนลอยลอยไอ้รอบที่ยังไม่ได้ปรับเลยนะครับ ขี่รถเดิมเลยนะครับลอยผมลองที่ความเร็ว สามสิบ สี่สิบ ก็รู้แล้วนะครับว่าทางเด้งค่อนข้างแหลม เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าไอการปรับ rebound เนี่ยมันทำให้ล้อนะครับ จังหวะที่มันลอยขึ้นไปเนี่ยล้อมันยอมยืดลงมารับแรงก่อนที่รถมันจะหล่นลงไปทั้งคัน ตุ้มนะครับ เวลาเราเหินทางเด้งที่มันชันๆหน่อยนะ ปึ้งเนี่ยล้อหลังจะลอยขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ามันไม่ยอมยืดลงมารับนะครับ แปลว่าตอนที่เราลงพื้น มันจะสุดอยู่อย่างนี้นะฮะ แล้วมันก็จะทำให้กระดอน นั่นแหละครับที่เขาบอกว่า rebound เนี่ยปรับไว้ตอนขับทางเรียบเนี่ยดีนะครับ เข้าเข้าโค้งเข้าอะไรในสนามเนี่ยรถมันจะไม่ดีดอย่างนี้นะครับ ก็คือฟึบเข้าไปเนี่ยมันจะนิ่งอยู่อย่างนั้น แต่พอล้อมันล็อกอยู่เนี่ยแล้วไปเจอเนินลูกที่สองเนี่ยล้อมันไม่คลายนะครับ พอล้อมันไม่คลายเนี่ยมันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันจะเสียอาการอ้าวต่อไปนะครับ พอเราเล่นข้างหลังแล้ว ผมก็ต้องมา fine tune ข้างหน้านะครับ เพราะอะไรข้างหลังเนี่ยลองดูดีๆนะครับตึ้งมาต่อนะครับ เมื่อกี้เล่นสโชกหลุดเลยนะครับอ่ะข้างหลังจบไปแล้วนะครับ ทีนี้มาต่อที่ข้างหน้าดูดีๆนะครับ จังหวะที่รถยุบเนี่ย เห็นไหม rebound หน้าจะกระดกด้วยนะครับ นี่คือน้ำหนักรถกดอยู่นะ พอล้อหลังยุบ เห็นไหมฮะ กดด้วยน้ำหนักอยู่นะ เห็นไหมปึ๊บ ก็คือ rebound มันจะยืดด้วย แปลว่าอะไรถ้าเราอยากให้ล้อหลังยุบ ก็ควรจะไปคลาย rebound หน้าออกซะหน่อยนะ รวมถึงนะครับ เวลาเบรกแรงๆ ปึ๊ก ไปดูที่รอยเลยนะครับ โช้คมันลงสุดเลยนะครับ ลงจนหน้าทิ่มไปเนี่ย ผมรู้สึกว่า compress มันนิ่มไป อ่ะ คุยเรื่องข้างหลังมาแล้ว ข้างหน้าเนี่ยเขาให้มาเท่าไหร่นะ ไปดูคู่มือได้เลยนะครับ ผมก็ลงรูปไว้ให้แล้ว เขาบอกมี ยี่สิบ ระดับ ปรากฏว่านะครับ ผมหมุนยังไงก็มีแค่ สิบสาม สิบสี่ ระดับ คือไอ้ระดับที่ไม่สามารถพูดเป๊ะๆได้เนี่ย ผมไม่รู้จะนับไอ้ตรงแป๊กแรกเนี่ยยังไงนะ แต่มันไม่ได้มี ยี่สิบ ครับ และนะครับรถผมนะ ปรับมาให้นะครับ ถ้า สิบสี่ นะ ผมพูด สิบสี่ แล้วกันนะ คือเต็ม max นะครับ ข้างหน้าเนี่ยของ compress เนี่ย สิบสี่ คือแข็งสุดนะครับ ปรับมาให้ เก้า นะครับ ในฝั่ง compress ส่วนฝั่ง tension ก็คือ rebound เนี่ย สิบสี่ เต็ม max ปรับมาให้ สิบ เอ้า ปรับ compress มาอ่อนกว่า rebound ก็แปลว่าอะไร มาอีกแล้วนะครับ rebound มาเยอะอีกแล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าปรับมาให้เท่ากันที่ สิบ สิบ ตามคู่มือ แต่มันต้องเต็ม ยี่สิบ ก็คือครึ่งหนึ่งซึ่งมันไม่ครึ่ง นะผมขี่แล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ยมัน ผมทำให้ compress มันเยอะกว่านี้ได้ไหม ผมไม่ได้รู้สึกว่าหน้ามันแข็งไปนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหน้ามันกระเทือนไอ้คำว่าหน้ามันกระเทือนก็คือเรื่องของ rebound ก็คือถ้ามันยึดเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วมันไม่ยอมยืดล้อมารับลูกต่อไปเนี่ย มันยึดปุ๊บมันก็ปึ้ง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 ไปจนกว่ามันจะคลายเสร็จมันก็ยุบใหม่ นั่นแหละครับ ที่เขาบอกว่าพอปรับ rebound มากๆ แล้วรถมันจะแข็งรถมันจะสะเทือนนั่นแหละครับ ก็คือ ไปยุ่งกับ rebound อีกแล้วนะอ้าวปรากฏว่าที่เขาปรับมาให้ เก้า เต็ม สิบสี่ ในฝั่ง compress กับ สิบ เต็ม สิบสี่ ในฝั่ง rebound ผมแก้นะครับเป็น สิบเอ็ด ผมปรับ compress แข็งขึ้นนะครับ มีเหตุผลนะ เพราะผมต้องการจะให้ล้อมันยุบยากหน่อยนะครับ เวลาเบรกนะ อันนี้คือ fine tune นะครับ ไม่ให้หน้ามันทิ่มลงไปมากนักนะครับ เพราะว่า มันจะเสียอาการได้รวมถึงท้ายจะยกนะ ท้ายยกได้นะครับ ไม่มีอะไร อ่ะ รวมถึงนะครับ rebound ที่เขาให้มา สิบ ผมก็คลายออกไปอีกหนึ่งนะครับ เหลือ เก้า เป็น compress สิบเอ็ด คลิกเต็ม สิบสี่ rebound เก้า คลิกเต็ม สิบสี่ โอเค จบกันตรงนี้เหตุผลมีนะ ถ้าเราอยากให้ล้อยุบ คลาย rebound ครับ ส่วน compress ถ้าเราไม่ได้อยากให้รถมันทิ่มนัก ก็คือรู้สึกว่า rebound ตัวนี้มันหนาไปเนี่ยนะ ก็ไปแข็งมันขึ้นซะ คือเป็นการ fine tune เพื่อแก้ชุดหลัง เพราะเราทำให้หลังนิ่มนะครับ ไม่อยากให้รถเสียอาการจากเดิมเท่าไหร่นัก ไป fine tune ได้คลิก สอง คลิกใน part ข้างหน้านะ พอรวมถึงเอาไปขี่แล้วโดยรวมเนี่ย ให้มันรู้สึก balance กันระหว่างข้างหลังข้างหน้านะ ใครไปปรับข้างหน้าอ่อน อันนี้มันขึ้นอยู่กับวิธีขับนะ ผมก็ไม่ได้แบบเป็นคนเบรกแรงอะไรเท่าไหร่แหละ แต่ความรู้สึกผมเนี่ย เดี๋ยวรีวิวอีกหนึ่งอันเลยนะครับ ว่าผมไปขี่เนี่ย เจอลมนะครับ เปลี่ยนเลนเนี่ยนะฮะ รถเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย ผมรู้สึกถึงอาการ วีฟนะครับ ไม่ใช่สะบัดนะ รถมันส่ายนะครับ คือพอมันกินลมแล้วรถมันส่ายนะข้างหน้าเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าผมต้องทำอะไรกับมันสักหน่อยแล้วก็ใช่เลยนะครับ rebound มันมานะ รวมถึง compress เนี่ย compress เนี่ยมันน้อยกว่า rebound นะ ผมว่ามันเป็นการปรับที่แปลกๆไป เอาละวันนี้ผมพูดตรงนี้นานนะครับ แต่ว่าอะไรอะไรต่อมีอะไรวิธีการปรับอะไรเนี่ย ผมคงจะไปพูดข้างหน้าแล้ว ใครอยากดูว่าหลักคิดยังไงเนี่ย ถึงจะมาเจอท่อนนี้นะ โอเค